เธอต้องหาค่าสินสอดให้ได้สิบล้านภายในหนึ่งปีไม่งั้นก็อย่าหวังว่าจะแต่งงานกับลูกสาวฉัน
หาเงินสิบล้านภายในหนึ่งปี แม่จะบ้าเหรอคะกายก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาเขาจะหาเงินมาจากที่ไหนทันคะ
นั่นมันก็เรื่องของพวกเธอรู้แค่ว่าฉันให้เวลาหนึ่งปีถ้าหามาไม่ได้เธอสองคนต้องเลิกกัน
สวัสดีค่ะคุณนุ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนุ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุก
คุณนุกอะไร นี่นุกเป็นแฟนกายนะ
กายรู้แต่นี่เป็นที่ทำงานนะกายไม่อยากคนอื่นมองนุกไม่ดีอ่ะ
ใครจะมองยังไงอะนุกไม่แคร์หรอก และอีกอย่างที่เนี่ยก็เป็นบริษัทแม่นุกนะ ถ้าใครพูดไม่ดีนะ นุกจะให้คุณแม่ไล่ออกให้หมดเลย
ก็เพราะว่าที่นี่บริษัทแม่นุกไงเราถึงต้องยิ่งระวังตัว
กายนี่มันยุคไหนแล้ว เราจะรักใครชอบใครก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของเรา
โอเคกายไม่เถียงนุกแล้ว
เลิกงานพอดีเลยปะเก็บของกัน
นุกแต่งานกายไม่เสร็จเลยนะ
งานนี้ส่งตั้งอาทิตย์หน้า พรุ่งนี้กายค่อยมาทำก็ได้นี่ เร็ววันนี้เรามีนัดคุยเรื่องงานแต่งงานกับคุณแม่นะ ถ้าเกิดไปสายแม่ไม่ยกนุกให้อ่ะนุกไม่รู้ด้วย
นุกพูดอย่างกับว่าปกติแม่นุกชอบกายอย่างนั้นแหละ
เออน่าชอบไม่ชอบยังไงนุกก็จะแต่งงานกับกายอยู่ดี นุกไม่สนหรอกนะว่าแม่จะคิดยังไง ไปเร็ว
โอเคงั้นกายขอเซฟงานก่อนนะ
เสร็จยังปะไปเร็ว ไป เดี๋ยวรถติดอีก
ไหนล่ะเรื่องที่ว่าจะมาคุยสรุปจะคุยเรื่องอะไร
เออคือผม
ไม่เป็นไรกาย เดี๋ยวหนูพูดเอง
มีเรื่องอะไรเหรอทำไมเธอถึงไม่กล้าพูดเองต้องให้ลูกสาวฉันออกหน้า
ไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านประธานคือผมไม่รู้จะเริ่มต้นพูดยังไงดี
เราสองคนจะแต่งงานกันค่ะ
ว่าไงนะ
ก็ตามที่แม่ได้ยินนั่นแหละค่ะ นุกกับกายคบกันมานานแล้ว แล้วเราสองคนก็ตัดสินใจกันแล้วค่ะ ว่าจะแต่งงานกัน
ฉันไม่อนุญาตคิดว่าง่ายเหรอการแต่งงานน่ะยายนุกโดยเฉพาะกับแฟนจนๆของแกเนี่ย
แม่ ทำไมแม่ต้องดูถูกกายด้วยอ่ะ ถึงกายเขาจะไม่รวย แต่เขาก็เป็นคนดีนะคะ ที่สำคัญเราสองคนรักกัน
แค่ความรักกับความดีมันไม่พอหรอกนะยังไงแม่ก็ไม่อนุญาต
ผมขอร้องแล้วครับท่านประธานให้โอกาสเราสองคนเถอะนะครับผมสัญญาจะไม่ทำให้นุกต้องลำบาก
ได้ถ้าเธออยากได้โอกาสฉันก็จะให้ แต่ฉันก็มีข้อแม้เธอต้องหาค่าสินสอดให้ได้สิบล้านภายในหนึ่งปีไม่งั้นก็อย่าหวังว่าจะแต่งงานกับลูกสาวฉัน
หาเงินสิบล้านภายในหนึ่งปี แม่จะบ้าเหรอคะกายก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาเขาจะหาเงินมาจากที่ไหนทันคะ
นั่นมันก็เรื่องของพวกเธอรู้แค่ว่าฉันให้เวลาหนึ่งปีถ้าหามาไม่ได้เธอสองคนต้องเลิกกัน แล้วยายนุกต้องแต่งงานกับคนที่แม่เลือกให้เท่านั้น
แม่ แม่ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับหนูนะคะถ้าแม่ทำแบบนี้หนูจะหนีไปอยู่กับกาย
ก็ไปสิแต่ต่อไปเนี่ยแม่จะไม่ให้เงินแกใช้นะอยากได้อะไรก็ไปขอกับแฟนแกละกัน
แม่คิดว่าหนูไม่กล้าเหรอคะ
ไม่รู้ล่ะฉันยื่นคำขาดไปแล้วถ้าหาเงินสิบล้านไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่ง
หนูขอโทษแทนแม่ด้วยนะกาย แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีอะ
กายก็ไม่รู้เหมือนกันเงินตั้งสิบล้านไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะนุก
นุกรู้ที่แม่ทำแบบเนี้ยก็เพราะไม่อยากให้เราสองคนแต่งงานกัน
ไม่เป็นไรนะนุก กายก็ไม่รู้หรอกนะว่ากายจะทำได้ไหม แต่กายจะทำให้เต็มที่ที่สุด
ขอบคุณนะกาย กลับมาแล้วเหรอกาย
นุกกายบอกแล้วไงว่าไม่ต้องทำเดี๋ยวกายทำเอง
ไม่เป็นไร กายทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะให้นุกได้ช่วยกายบ้างนะ
แต่คราวที่แล้วอ่ะนุกทำเสื้อกายไหม้ไปสองตัวเลยนะถ้าไหม้อีกอ่ะกายไม่มีใส่ไปทำงานแล้วนะ
กายแซวอีกแล้วว่านุกแค่อยากทำหน้าที่แฟนแค่นั้นเองก็นุกจะไปทำงานกายก็ไม่ให้ไปทำอ่ะ
กายรู้ ขอบคุณนะนุก แต่กายอ่ะเคยสัญญากับแม่นุกไว้แล้วว่าจะไม่ให้นุกต้องเหนื่อยนุกต้องลำบาก ถ้าเกิดว่าแม่นุกมารู้นะ ว่านุกต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย แม่คงไม่ให้แต่งงานด้วยหรอก
นี่กายรับจ็อบเอางานกลับมาทำที่บ้านอีกแล้วใช่ไหม นุกขอโทษนะที่ทำให้กายต้องเหนื่อยแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกนุกกายเต็มใจ หิวยังเดี๋ยวกายไปซื้อข้าวไข่เจียวมาให้นะ ข้าวไข่เจียวของโปรดนุกมาแล้ว
ทำไมซื้อมาแค่กล่องเดียวล่ะกาย
อ๋อกายกินมาจากที่ทำงานแล้วอ่ะเดี๋ยวนี่นุกกินก่อนเลย เดี๋ยวผ้ากายรีดเอง
อิ่มแล้ว
อ้าวอิ่มแล้วเหรอ มาเดี๋ยวกายเอาไปทิ้งให้
เอ้า ลืมเอานี่ไปทิ้งด้วยนี่นา กาย
นุก คือกายเห็นว่าข้าวมันเหลือ กายเลยเสียดาย นุก เป็นอะไรอ่ะ นุก นุกเป็นอะไรอ่ะ นุกร้องไห้ทำไม
นุกรู้นะว่ากายยอมอดข้าวเพื่อนุกอะ นุกขอโทษที่ทำให้กายต้องลำบากมากขนาดนี้
กายโอเค กายไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
นุกตัดสินใจแล้ว นุกจะไปทำงานหาเงินช่วยกาย
ไม่ได้นะนุก นุกไม่เคยทำงานมาก่อน มันเหนื่อยมากเลยนะ
นุกรู้แต่เราเป็นแฟนกันนุกจะให้กายเหนื่อยคนเดียวได้ยังไง ถ้าลำบากก็ต้องลำบากด้วยกันนะกาย
ขอบคุณมากเลยนะนุก
เมนูค่ะ
ขอบใจจ้า นุก
แม่
ทำไมลูกอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
หนูแค่มาทำงานค่ะ
นี่ลูกต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
หนูก็ไม่เห็นว่าจะลำบากอะไรเนี่ยคะหนูแค่มาทำงานไม่เห็นจะมีอะไรแย่ตรงไหน
แต่แม่ไม่เคยเลี้ยงลูกต้องลำบากแบบนี้ เป็นไงล่ะในเมื่อเลือกแฟนจนๆลูกก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
แม่อาจจะมองว่ามันลำบากแต่สำหรับหนูแฟนคนนี้ทำให้หนูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ
ฟังแม่นะ ถ้าไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ ก็แค่เลิกกับเขาซะ แล้วแม่จะให้เงินใช้เหมือนเดิม ไม่ต้องมาทำงานงกๆแล้วเดี๋ยวแม่จะหาคนหล่อๆรวยๆมาแต่งงานกับลูก
แม่ฟังหนูนะคะต่อให้หนูต้องลำบากกว่านี้หนูก็จะไม่มีวันเลิกกับกายเด็ดขาดคนหล่อๆรวยๆอ่ะหาจากไหนก็ได้แต่แฟนที่ยอมลำบากเพื่อหนูขนาดเนี้ยมันหาไม่ได้แล้วนะคะแม่
แซนด์วิชมาแล้วครับ อันนี้ไส้ทูน่าที่สั่งไว้ครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ไส้เอ่อหมูหยองกับแฮมครับผม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับ
กาย ทำไมช่วงนี้ขยันจังวะ
ก็ปกติอ่ะ เฮ้ยเออนี่ไอ้เบสพรุ่งนี้แกมีนัดกับสาวใช่ป่าวะ
ก็ใช่น่ะสิ แต่คงต้องแคนเซิลไปก่อนวะ ฉันทำใบสั่งซื้อผิด หัวหน้าเลยสั่งให้พรุ่งนี้มาแก้งาน
เฮ้ยเอางี้ไหมเดี๋ยวฉันมาทำแทนแกเอง
จะดีเหรอวะ พรุ่งนี้วันหยุดแกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันอยากทำโอทีอยู่แล้วเดี๋ยวฉันไม่ขอหัวหน้าเอง แกจะไม่เบี้ยวนัดสาวไงดีป่ะ
หนักเลยนะช่วงนี้ ฉันเห็นแกของงานกลับไปทำที่บ้านทุกวัน ตอนเช้าแกก็ต้องทำแซนด์วิชมาขาย วันหยุดก็ไม่ยอมหยุด แล้วยังจะทำโอทีอีก ที่แกทำขนาดเนี้ยเพราะสินสอดแฟนแกใช่ปะวะ พูดก็พูดเถอะ อย่าหาว่านินทาเจ้าของบริษัทเลย แม่ยายแกเนี่ยโคตรน่าเลือดเลยว่ะ นี่มันขายลูกสาวกินกันชัด
เฮ้ยพูดอย่างนั้นสิไวะไอ้เบส
ๆก็มันจริงไหมล่ะ มีที่ไหนกันให้หาสินสอดสิบล้านภายในหนึ่งปี เป็นฉันนะฉันยอมแพ้ไปแล้ว
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกฉันสัญญากับคุณนุกไว้แล้วฉันต้องทำให้ได้สิ เออแต่ก็ขอบคุณนะเว้ยที่เป็นห่วงอ่ะ
เออ สู้ๆนะเว้ยเพื่อน
ทำไมมีแค่นี้ล่ะฉันเรียกไปสิบล้านไม่ใช่เหรอ
ผมขอโทษนะครับผมรักษาสัญญาไว้ไม่ได้ ผมทำเต็มที่แล้วครับ ผมหามาได้เท่านี้จริงๆ
เท่านี้ของเธอมันเท่าไหร่
สามล้านครับ
แค่เงินสิบล้านยังหามาไม่ได้เลยแล้วยังอยากจะมาแต่งงานกับลูกสาวฉัน
หนูขอร้องนะคะแม่ เราสองคนรักกัน และที่สำคัญกายดูแลหนูอย่างดีมาโดยตลอด แม่อย่าเอาเงินมาตัดสินความรักของเราสองคนเลยนะคะ
ผมขอร้องนะครับท่านประธาน ผมรู้ว่าผมผิดสัญญาแต่ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าผมอยากแต่งงานกับนุก
ดูแลงั้นเหรอแล้วทำไมฉันยังเห็นลูกสาวฉันน่ะไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารอยู่ล่ะ
หนูอยากทำเองนะคะแม่ กายเขาไม่เคยอยากให้หนูทำงานอะไรแบบนี้เลย หนูแค่อยากช่วยกายเขาหาเงินแค่นั้นเองค่ะ
เอาล่ะถ้าหาไม่ได้แค่สามล้าน งั้นฉันเอาแค่พันเดียวพอ ส่วนที่เหลือพวกเธอสองคนเอาไปตั้งต้นชีวิตละกัน
หมายความว่าไงคะแม่
ที่ฉันเรียกสินสอดสิบล้านฉันก็แค่อยากจะลองใจแฟนแก
ลองใจเหรอคะ
ใช่ ฉันอยากรู้ว่าแฟนแกจะอดทนได้แค่ไหน และเขาก็พิสูจน์ฉันเห็นแล้วว่าเขาอดทนได้ ที่สำคัญทำให้แกดูโตเป็นผู้ใหญ่ และมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ท่านประธานไม่รังเกียจผมจริงเหรอครับ
ถ้าฉันรังเกียจ ฉันคงไม่ปล่อยให้เธอคบกันตั้งแต่แรกหรอก ที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะเพราะฉันเป็นห่วงยายนุก กลัวจะคบคนไม่ดีที่หวังแต่ผลประโยชน์ ฉันเลยต้องทำแบบนี้
แม่ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยเนี่ยคะ แม่รู้ไหมว่านุกกับกายอะลำบากกันเป็นปีเลยนะ
แค่นี้ก็บ่นซะละ ชีวิตหลังแต่งงานลำบากกว่านี้อีก ที่แม่ทำก็เพื่อพิสูจน์ว่าตอนลำบากแฟนแกเขาปฏิบัติกับแกยังไง
ผมขอบคุณท่านประธานและต้องขอโทษด้วยนะครับที่เข้าใจท่านประธานผิดมาตลอด
ท่านประทงท่านประธานอะไรล่ะ ต่อไปเนี้ยเธอต้องเรียกฉันว่าแม่สิ
ครับคุณแม่
หนูก็ต้องขอโทษแม่นะคะ ที่หนูเข้าใจแม่ผิดมาตลอด ตอนนี้หนูเข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะ รักแม่ที่สุดเลยค่ะ
จ้าแม่ก็รักหนูนะลูก